นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับเอาละครับก็วันนี้นะฮะเราจะมาคุยกันในเรื่องนะครับ5เคล็ดลับวิธีคิดและลงมือทำของคนรวยครับนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของคนรวยนะฮะที่มาที่ไปของเรื่องราวก็คือนะฮะคือเมื่อคืนนี้ผมไปอ่านเจอบทความในเว็บไซต์แห่งนี้นะฮะเว็บไซต์แห่งนี้ก็มีชื่อว่า Hub Pages นะฮะเขาก็ เขียนบทความนะฮะที่มีชื่อว่า Five Important Tips on How Rich People Mentally Think and Act นะฮะก็คือ 5 เคล็ดลับ 5 เทคนิคนะฮะที่คนรวยเนี่ยเขาคิดแล้วเขาก็กระทำมีพฤติกรรมอะไรยังไงนะฮะ บทความเนี่ยจริงๆแล้วมาจากหนังสือ How Rich People Think นะฮะคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็มีชื่อว่า Steve Siebold นะที่เป็นผู้ชายฝรั่งที่อยู่ในนี้นะครับเขาก็เขียนหนังสือมานะฮะทิปของการเป็นคนรวยอันแรกเนี่ยเขาคิดยังไงนะฮะก็คือมันจะมีสมการอยู่2สมการนะฮะก็คือเงินเท่ากับเวลานี่คือสมการหนึ่งกับอีกสมการหนึ่งก็คือเงินเท่ากับความคิด เป็นไงฮะเงินเท่ากับเวลากับเงินเท่ากับความคิดคือในบทความนี้เขาบอกว่าผู้เขียนเนี่ยเขาพบว่าชนชั้นกลางนะฮะชนชั้นกลางเชื่อในเงินเท่ากับเวลาเนี่ยสำคัญมากเลยคนจะรวยคนจะจนมันเริ่มต้นที่เรามีความคิดมี mindset ในหัวยังไง นะเพราะฉะนั้นไอ้สมการเนี่ยมันจะแบ่งแยกเลยระหว่างคนที่จะมีอนาคตที่จะเป็นชนชั้นกลางหรือว่าจะไปสู่ความมั่งคั่งเนี่ยมันเริ่มต้นที่ความคิดเหมือนกับมันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่ารวยตั้งแต่จิตใต้สำนึกมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งนะก็บอกว่าความจริงครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในสมองนะความจริงครั้งที่สอง มันจะเกิดขึ้นในโลกของความเป็นจริงถ้าเกิดเราไม่สร้างภาพแห่งความ มั่งคั่งที่เห็นตัวเรามั่งคั่งเนี่ยเราก็จะไม่มีทางไปจุดนั้นเพราะว่าความจริงมันยังไม่เกิดขึ้นไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอยากจะให้อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของท่านเนี่ยท่านอยากจะเสกอะไรให้เกิดขึ้นเนี่ยท่านต้องเสกสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นในสมองก่อนนั่นก็คือความคิดคนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นยังไงก็ได้นะฮะขึ้นอยู่กับที่เรา ใส่ความคิดเข้าไปในหัวเรายังไงนะฮะอันที่สองก็คือปริญญาอย่างเป็นทางการกับความรู้เฉพาะด้านนะครับคือมันมีคำพูดของนักสร้างแรงบันดาลใจคนหนึ่งนะที่ก็มีชื่อว่าจิมโรนนะฮะจิมโรนเนี่ยเขาบอกว่าการศึกษาในระบบจะทำให้คุณดำรงชีวิตได้การศึกษาด้วยตัวเองจะทำให้คุณมีโชคลาภ เห็นไหมฮะคือการที่ เรา เรียนหนังสือเนี่ยนะฮะเราเรียนตามระบบเนี่ยนะเริ่มตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 ม.4 ม.5 ม.6 จบมหาลัยเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ความรู้พวกนี้มันพอเพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตเท่านั้นนะครับแต่ว่าการศึกษาด้วยตัวเองจะทำให้คุณมีโชคลาภนะครับก็คือหมายความว่านัยยะของมันก็คือเราจะต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเราจะต้องหาความรู้อย่างต่อเนื่องนะฮะเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความรู้ใหม่ๆเพื่อให้เห็นโอกาสใหม่ๆต่างๆแล้วเราก็จะสามารถที่จะมีโชคลาภนะฮะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องเวทมนต์หรืออะไรมันเป็นยิ่งเรารู้เยอะเรามีความรู้เยอะนะฮะเราหาความรู้ใหม่ๆเนี่ยเราก็จะเห็นโอกาสใหม่ๆนะแต่ถ้าเกิดเราใช้แต่ความรู้ที่เราเรียนศึกษามาตามระบบการศึกษาเนี่ยมันก็จะเพียงพอแค่ดำรงชีวิตนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาความรู้ใหม่ๆนี่คือความคิดของคนรวยนะครับคือต้องหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะฮะเขาบอกว่าปริญญาอย่างเป็นทางการกับความรู้เฉพาะด้านนะฮะเราได้รับการสอนมาและชนชั้นกลางเชื่อว่าการรวยได้นั้นเราต้องได้รับปริญญาอย่างเป็นทางการเห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมาแม้กระทั่งตัวผมก็ถูกปลูกฝังมาอย่างนี้นะต้องเรียนปริญญานะต้องมีปริญญานี่นั่นนะแต่ว่ามาพอในสมัยปัจจุบันเนี่ยในโลกยุคดิจิทัลเนี่ยเราจะเห็นว่า นะฮะบางคนเนี่ยก็ไม่ได้จบปริญญาแต่ว่าเขาก็ใช้ความรู้จากประสบการณ์ความรู้จากการทำงานความรู้จากการไอเดียนะฮะซึ่งเราได้เห็นกันเป็นตัวอย่างเลยนะฮะในโลกนี้เศรษฐีที่เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกโดยเฉพาะที่อยู่ในแวดวงของเทคโนโลยีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ บิล เกตส์พวกนี้เขาไม่ได้เรียนจบมหาวิทยาลัยนะฮะขอลาออกจากมหาวิทยาลัยนะฮะบิล เกตส์บอกว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้ให้อะไรในสิ่งที่เขาต้องการนะฮะเขาขอออกมาเป็นผู้ประกอบการดีกว่าโอเคมันไม่ง่ายหรอกมันไม่ได้ easy ไม่ได้นะออกมาแล้วมันจะสำเร็จเลยมันก็ต้องฝ่าอุปสรรคหรืออะไรแต่ว่าในการที่เราผ่านอุปสรรคผ่านการเรียนรู้มันก็จะทำให้เราเชี่ยวชาญชำนาญขึ้นนะฮะมันจึงถึงเป็นความคิดของคนรวยก็คือปริญญาอย่างเป็นทางการกว่าความรู้เฉพาะด้านนั่นเองนะก็คือต้องเรียนรู้ตลอดนะฮะในนี้เขาเขียนว่าในขณะที่คนทั่วไปคิดว่าจะเรียนปริญญาเอกหรือปริญญาโทคนรวยจะเรียนรู้ศิลปะในการระบุ และคิดหาวิธีแก้ปัญหาและเคล็ดลับก็คือยิ่งปัญหาใหญ่ที่พวกเขาสามารถแก้ไขได้ก็ยิ่งทำเงินได้มากขึ้นเท่านั้นนะฮะแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาหยุดเรียนรู้พวกเขาไปสัมมนา เข้าร่วมการฝึกสอนและเรียนรู้ต่อไปจากแหล่งต่างๆ พวกเขาเชื่อในการศึกษาด้วยตนเอง และอยู่ภายใต้การแนะนำของที่ปรึกษา อันนี้ก็นะฮะก็คือมันบอกอะไรบทความเนี้ยนะฮะคือการเรียนรู้เนี่ยเราก็เรียนรู้ได้จากแหล่งต่างๆมากมายนะแล้วก็อีกแหล่งหนึ่งก็คือเราเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ครับนะเพราะคนที่มีประสบการณ์เนี่ยผ่านการลองผิดลองถูกมา ถ้าเกิดเราไปเรียนรู้เองเนี่ยก็ดีครับ แต่บางทีมันก็ใช้เวลา เพราะนั้นการเรียนรู้จาก คนที่มีประสบการณ์นะการไปสัมมนาการไปอบรมอะไรต่างๆเนี่ยนะการมีที่ปรึกษาที่ดีก็จะทำให้เราเหมือน shortcut นะเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วนะครับ ข้อแตกต่างอย่างหนึ่งนะฮะระหว่างคนรวยและคนทั่วไปก็คือ พวกเขาใช้สามัญสำนึกและเทคนิคอันชาญฉลาด เพื่อค้นหาวิธีการแก้ไขปัญหานะพวกเขาพยายามคิดวิธีการแก้ไขปัญหาที่ง่ายที่สุดนะอันเนี้ยคือ สาระของความแตกต่างโดยตอนนี้เขามักจะชอบใช้คำว่าคน 1% อะไรประมาณนี้คนที่ประสบความสำเร็จหรืออะไรเนี้ยนะฮะก็คือเขาจะมองหาวิธีแก้ไขปัญหานะฮะคนส่วนใหญ่บางทีเจอปัญหาก็จะบ่นก่อนบ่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 นจนคนรอบข้างรำคาญเลยนะฮะแต่ว่าคนที่จะเป็นคน 1% หรือคนที่จะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จพาตัวเองไปสู่ความมั่งคั่งเนี่ยเขาจะไม่เสียเวลาการพร่ำบ่นนะฮะเขาจะค้นหาวิธีแก้ไขปัญหานะฮะเพื่อที่จะก้าวข้ามปัญหานั้นไปแล้วก็ก้าวไปสู่ผลลัพธ์อะไรต่างๆนะนี่คือวิธีการคิดวิธีการที่2ของคนที่มั่งคั่งคน 1% หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าจะในบทความนี้ก็คือ คนที่มีความมั่งคั่งนั่นเองก็คือมันแตกต่างกันแค่นี้คือมัวแต่บ่นหรือว่าจะไม่บ่นแล้วก็มองหาวิธีการแก้ไขปัญหานะครับนะฮะนี่คือข้อคิดข้อที่2เคล็ดลับข้อที่2ของวิธีการของการคิดของคนรวยนะก็คือนะมาดูข้อ3นะฮะการใช้จ่ายกับการลงทุน อันนี้สำคัญมากผมเคยเขียนบทความผมทำคลิปสั้นเมื่อเนี่ยวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยผมทำคลิปสั้นที่มีหัวข้อว่าคนรวยกับคนมั่งคั่งเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะฮะแล้วอะไรดีกว่ากันนะฮะคนรวยก็คือแน่นอนต้องเป็นคนที่มีเงินเยอะนะฮะคนมั่งคั่งเนี่ยแน่นอนก็ต้องเป็นคนที่มีเงินเยอะดูแล้วมันก็ไม่น่าจะแตกต่างกันใช่ไหมครับแต่ความจริงแตกต่างครับคือคนมั่งคั่งเนี่ยจะมีวิธีการคิดวิธีการคือมี mindset เกี่ยวกับเรื่องเงินที่ถูกต้องนะฮะนั่นก็คือการใช้จ่ายกับการลงทุนนั่นเองคือมีเงินแล้วจะใช้จ่ายยังไงมีเงินแล้วจะไปลงทุนอะไรไปต่อยอดเขาเรียกว่าเอาเงินไปต่อยอดเงินนะหรือว่าใช้เงินทำงานอันนี้คือความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนมั่งคั่งคนรวยกับคนมั่งคั่งเนี่ยมีเงินเหมือนกันนะแต่สิ่งที่แตกต่างคือ mindset อยู่ในหัวนะฮะก็คือ วิธีการใช้เงินวิธีการลงทุนนะเราจะเห็นว่าคนที่มั่งคั่งเนี่ยเขามีเงินเยอะแต่เขาก็ไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะฮะยกตัวอย่างเช่นเหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์นะฮะ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยโอ้โหเป็นเศรษฐีระดับมหาเศรษฐีระดับโลก 1 2 3นะฮะมีเงินเป็นแสนแสนล้านนะฮะแต่ก็ยังอยู่บ้านหลังเดิมๆขับรถคันเก่าๆกินอาหารธรรมดามาธรรมดาไม่ได้แบบว่าโอ้โหมีไลฟ์สไตล์ที่หรูหราอู้ฟู่นะเขาก็ใช้ชีวิตตามปกตินะไม่ได้โชว์ไลฟ์สไตล์โอ้โหอะไรนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเขารวยเอารวยเอานะเพราะเขามี mindset เกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินนะก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องประหยัดหรือตระหนี่ขี้เหนียวอะไรแต่มีวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะมีการใช้ที่เป็นระบบนะเราก็รู้จักเอาเงินต่อยอดเงินเพราะฉะนั้น คนที่เป็นคนรวยเนี่ยก็คือคนที่ มีเงินเยอะเนี่ยถ้าเกิดไม่มี mindset ที่ถูกต้องนะฮะวันหนึ่งเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นคนจนอาจจะกลายเป็นยาจกก็ได้ซึ่งเรามีให้เห็นทั่วไปนะฮะเพราะว่าพอมีเงินแล้วไม่มี mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องการลงทุนเนี่ยก็ทำให้กลับจากกลายเป็นคนรวยกลายเป็นคนจนได้เนี่ยมันก็คือความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนที่มั่งคั่ง นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้เลือกเนี่ยเราน่าจะเป็นคนมั่งคั่งดีกว่าเพราะว่าคนมั่งคั่งเนี่ยคือรวยแล้วรวยเลยนะฮะเพราะว่าเขามีวิธีคิดเกี่ยวเรื่องการใช้จ่ายมีวิธีคิดเกี่ยวกับการลงทุนนะครับนี่คือข้อคิดข้อที่3นะฮะ ของคนรวยนะครับมาดูตัวที่4นะฮะก็คือเขาเป็นคนที่กล้าเสี่ยงครับคนรวยเนี่ยเป็นคนที่กล้าเสี่ยงนะฮะ แต่ว่าเวลาเขาเสี่ยงอะไรเนี่ยนะฮะเขาก็จะเสี่ยงอย่างมีการบริหารความเสี่ยงคือไม่ใช่แบบกล้าบ้าบิ่นแบบไม่คิดอะไรเลยเอ้ยลุยลุยอย่างนี้ไม่ใช่นะเขากล้าเสี่ยงในสิ่งที่เขาคำนวณแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดลงทุนไปหรืออะไรเนี่ย มันมีความเสี่ยงเท่านี้นะรับได้ไหมอะไรได้ไหมนะเขาก็จะกล้าที่จะลงทุนในสิ่งนี้นะครับนะซึ่งแตกต่างจาก บางทีคนก็กล้าเสี่ยงเหมือนกันแต่เสี่ยงแบบไม่ได้มีการคำนวณความเสี่ยงนะมันก็มีโอกาสที่จะเจ๊งสูงเพราะฉะนั้นถามว่าการเป็นคนกล้าได้กล้าเสียเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนที่อยากจะไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยไหมเป็นสิ่งที่จำเป็นครับแต่ว่าต้องเป็นการกล้าเสี่ยงอย่างมีระบบอะต้องคำนวณคุ้มไหมนะมีอันตรายอะไรยังไงแล้วถึงตัดสินใจไปโอเคบางทีมันก็อาจจะไม่ประสบผลสำเร็จก็อาจจะเป็นไปได้แต่โอกาสที่มันจะประสบผลสำเร็จเนี่ยมันมีสูงถ้าเกิด เรามีการบริหารความเสี่ยงนะครับคือคนที่มีความคิดร่ำรวยเนี่ยก่อนที่จะลงทุนสิ่งใดนะเนี่ยขออนุญาตอ่านให้ฟังนะจะต้องศึกษาความเสี่ยงที่เป็นไปได้ทั้งหมดแล้วจึงตัดสินใจนะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่เคยล้มเหลวเนี่ย ก็คือเหมือนกับที่ผมบอกเมื่อสักครู่คนรวยก็สูญเสียเงินเช่นกันนะฮะคือเล่นหุ้นลงทุนเนี่ยบางครั้งก็เจ๊งก็มีนะแต่โอกาสเจ๊งกับโอกาสได้เนี่ยโอกาสได้มากกว่าเพราะนั้น บวกลบคูณหารเบ็ดเสร็จแล้วในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้มากกว่าเสียเพราะว่าเขามีการบริหารความเสี่ยงที่ดีนะคนรวยก็สูญเสียเงินเช่นกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับพวกเขาก็มาถึงขั้นที่พวกเขาเริ่มเข้าใจจังหวะของตลาดโอ้โหนี่สำคัญมากเลยคือไอ้คำว่าจังหวะของตลาดเนี่ยหรือชีวิตเนี่ยมันมีจังหวะของมันอยู่ครับนะไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเหมือนว่าเวลาเราฟังเพลงมันจะมีโน้ตใช่ไหมฮะชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะฮะการทำธุรกิจการเข้าใจตลาดเนี่ยมันมีจังหวะจะโคนของมันอยู่นะเมื่อมีการบริหารความเสี่ยงมีการทำความเข้าใจเราจะเข้าใจจังหวะของมันครับเมื่อเราเข้าใจจังหวะของมันเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตอนไหนควรลงทุนอะไรนะตอนไหนควรที่จะไม่ลงทุนหรืออะไรเงี้ยนี่คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการบริหารความเสี่ยงแล้วพอทำชำนาญเข้ามันก็จะรู้จังหวะจะโคนเหมือนกับเวลาเราเต้นรำเนี่ยนะเราเต้นรำเราก็ต้องรู้จักจังหวะเราก็ต้องเต้นไปตามเพลงนะไม่ใช่เพลงเขาเต้นเพลงมันจังหวะช้าแต่เราดันออกไปเต้นเป็น rock and roll อะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับนะฮะมาดูข้อที่5นะฮะข้อที่5เนี่ยเขาเขียนว่าลอตเตอรี่ การกระทำนะฮะมันหมายความว่าไงนะฮะไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยหรือว่าหวยนั่นเองก็คือเหมือนการเสี่ยงโชคคือวัดดวงอ่ะคือเผื่อฟลุกอะไรประมาณเนี้ยซื้อไปก่อนงวดนี้พอวันที่1กับวันที่16ก็มาลุ้นว่าถูกหรือไม่ถูกนะฮะถูกกินหรือว่าได้อะไรเงี้ยกับการกระทำนะฮะการกระทำเนี่ยไม่ต้องวัดดวง คือทำแล้วได้แน่นอนได้มากได้น้อยนะเพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยแหละคือเป็นสิ่งที่แตกต่างระหว่างคนรวยกับคนที่ยังไม่รวยนะฮะก็คือคนชั้นกลางนะเอาพูดง่ายๆผมว่าคนที่ยังไม่รวยแล้วกัน คนที่ยังไม่รวยเนี่ยชอบและชอบลอตเตอรี่มากถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบนะฮะบางครั้งผมก็ซื้อนะเพราะว่าโอเค เราซื้อเพราะว่าเรามองว่าเฮ้ยมันก็มีโอกาสถูกนะแต่ว่าเราชีวิตเราก็ไม่ได้มาหวังพึ่งลอตเตอรี่หรืออะไรนะเราหวังพึ่งการกระทำการลงมือทำนี่แหละคือคนที่มั่งคั่งก็คือเขาเน้นการลงมือทำครับแต่ว่าเขาก็ยังเชื่อในเรื่องโชคในเรื่องอะไรอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะฮะเราเชื่อได้เรื่องโชคลางอะไรต่างๆเนี่ยเราเชื่อได้นะฮะแต่ว่าเราต้องลงมือทำครับนะฮะคนที่ยังไม่รวยเนี่ยชอบและชอบลอตเตอรี่มากพวกเขาเชื่อว่านี่คือโอกาสเดียวที่สามารถทำให้พวกเขาร่ำรวยได้นะฮะ ก็เลยซื้อหวยซื้อหวยซื้อหวยแต่ไม่ได้ลงมือทำอะไรอย่างเป็นจริงจังอันนี้พูดอย่างนี้อาจจะ มีคนกระทบกระเทือนใจก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะก็คือคนรวยเนี่ยจะไม่ปฏิเสธเทคนิคลอตเตอรี่นี้เหมือนกับที่ผมพูดสักครู่ก็คือ เราไม่เสียหายหรอกที่เราจะซื้อลอตเตอรี่หรือเราจะเล่นหวยหรือเราจะเสี่ยงโชคนะเพราะมันมีโอกาสเป็นไปได้หมดแต่ว่าคนรวยเนี่ยเชื่อว่าผู้คนควรเข้าใจถึงความสำคัญของงานของเขานะฮะก็คือการลงมือทำเนี่ยมันจะทำให้ในระยะยาวมัน ความร่ำรวยเนี่ยในระยะยาวในความรวยแบบยั่งยืนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการกระทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่อยๆสะสมไปนะแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อหวยเนี่ยโอเคถ้าเกิดเราฟลุกเราถูกรางวัลใหญ่นะฮะ30 ล้านเนี่ยมันก็ดีนะฮะก็ไม่ปฏิเสธแต่ถ้าเกิดผมถูกหวยผมก็ชอบนะครับแต่ว่า มันโอกาสน้อยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราลงมือทำเนี่ยแน่นอนมันได้แน่นอนแต่ว่ามันใช้เวลาค่อยๆสะสมแต่ว่ามันยั่งยืนนี่คือวิธีคิดของคนรวยก่อนที่จะจบไลฟ์นะก็เป็นไลฟ์สั้นๆนะฮะไม่นานนะครับความคิดแรกเลยความคิดรวบยอดเลยฮะ2สมการนะฮะที่ทำให้คนรวยคน สองคนแตกต่างกันคนหนึ่งเป็นคนรวยคนหนึ่งเป็นคนจนคือวิธีคิดนะฮะคนจนเนี่ยมีสมการอยู่ในหัวคือ money เงินเท่ากับเวลาคือพูดง่ายคือต้องอยากได้เงินเยอะก็ต้องทำงานเยอะๆนะฮะแต่ว่าสมการของเงินเนี่ยในหัวของคนรวยคือเงินเท่ากับความคิดจะมีเงินได้ก็ด้วยความคิดนะก็คือความคิดเนี่ยมีมูลค่าคือบางทีความคิดเดียวเนี่ยนำออกมาสู่ตลาดเนี่ยแล้วมันเปี้ยงปังเนี่ย มันรวยเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำงานเอาเวลาไปแลกกับเงินก็ต้องทำงานอยากได้เท่าไหร่ก็ต้องทำงานเท่านั้นนี่คือวิธีคิดนะอันแรกนะครับข้อ2ก็คือนะฮะความรู้จากปริญญาเนี่ยเพียงพอแค่การดำรงชีวิตแต่ความรู้ที่จะทำให้ท่านมั่งคั่งก็คือความรู้ที่ท่านหามาใหม่ๆในเส้นทางในไทม์ไลน์ของชีวิตเราเนี่ยนะเพราะนั้นจงเรียนรู้อยู่เสมอจงเรียนรู้ เรียนรู้ที่จะหาโอกาสใหม่ๆมันก็จะมีโอกาสที่จะสร้างอะไรใหม่ๆนอกเหนือจากความ รู้พื้นฐานที่เราได้เรียนจาก วุฒิการศึกษาเนี่ยมันก็พอเพียงพอแค่พื้นฐานนะนี่คือวิธีคิดของคนรวยเพราะฉะนั้นคนรวยก็จะไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะฮะอันที่3คือเรื่องการใช้จ่ายเงินนะฮะคือถ้าเกิดเป็นคนที่รวยแต่ว่ามีวิธีการใช้เงินที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมีวิธีการลงทุนที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคนรวยก็จะกลายเป็นคนจนกลายเป็นคนยาจกนะฮะถังแตกได้แต่ถ้าเกิดเป็นคนรวยหรือว่าเป็นคนมั่งคั่งเนี่ยก็จะมี mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวเรื่องการใช้จ่ายนะฮะเรื่องการลงทุนนะครับนะฮะนี่คือข้อที่3แล้วก็ข้อที่4ก็คือคนรวยเขากล้าเสี่ยงคนจนก็กล้าเสี่ยงเหมือนกันคนยังไม่รวยก็กล้าเสี่ยงเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือคนที่รวยเนี่ยเวลาเขาจะเสี่ยงอะไรเขาต้องคำนวณก่อนบวกลบคูณหารคือบริหารความเสี่ยงก่อนว่าเฮ้ยมัน อย่างนี้อย่างนี้นะมันเสี่ยงอย่างนี้นะลงไปแล้วมันอาจจะมีอย่างนี้อย่างนั้น นะเพราะนั้นโอกาสที่เขาจะสำเร็จเนี่ยก็จะมีสูงนะโอกาสที่จะเจ๊งก็มีเหมือนกันแต่โอกาสที่สำเร็จมีสูงมากกว่าแต่ถ้าเกิดเราเสี่ยงแบบไม่มีการบริหารความเสี่ยงเนี่ยโอกาสที่เราจะเจ๊งเนี่ยมีสูงกว่าโอกาสที่เราจะสำเร็จนะฮะก็คือถ้าเกิดเราสำเร็จมันก็อาจจะฟลุกอ่ะก็มีความเป็นไปได้แต่โอกาสที่จะเจ๊งเนี่ยสูงกว่านะฮะแล้วก็การ ลอตเตอรี่กับการลงมือทำคือคนรวยเนี่ยเขาก็ไม่ปฏิเสธการเสี่ยงโชค นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเป็นไปได้แต่ว่าเขาก็ Focus เรื่องการลงมือทำมากกว่าเพราะเขาเชื่อว่าความร่ำรวยเนี่ยมันจะมั่งคั่งยั่งยืนได้เกิดจากการลงมือทำนะแต่ถ้าเกิดเรามาฝากชีวิตไว้กับหวยเนี่ยโอเค วันใดวันหนึ่งเราอาจจะฟลุกถูกรางวัลที่1ถูกเลขท้าย2ตัว3ตัวมันก็มีโอกาสแต่โอกาสมันก็น้อยแล้วมันก็ไม่ยั่งยืนนะคือท่านลองไปดูคนเล่นหวยเนี่ยมันจะมีน้อยคนที่แบบโอ้โหโชคดีตลอดแต่ส่วนใหญ่แล้วคือกว่าจะได้เนี่ยเสียเงินให้มันไปเยอะแยะเลยถูกครั้งเนี่ยดีใจแทบตายแต่ มองย้อนกลับไปโอ้โหซื้อมันมาเยอะแยะเลยฮะนี่ก็คือ5ข้อนะฮะก็ที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือ5เคล็ดลับวิธีคิดและการลงมือทำของคนรวยนะครับนะฮะโอเคนะฮะวันนี้ก็เป็น ไลฟ์สั้นๆที่เอามาฝากกันในตอนเช้านะครับวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะฮะวันนี้ผมดร.หนุ่ย Strategic Man ก็มีเรื่องราวมาฝากท่านวันนี้นะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง